สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปอก็จะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานแบบดอกมะลิซ้อนนะคะ ซึ่งจะเป็นการพับในรูปแบบใหม่ค่ะ สวยงามทำง่ายมากๆค่ะ มือใหม่ก็สามารถทำได้นะคะ ตรงส่วนนี้จะเป็นด้านหน้าค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ซึ่งในคลิปนี้สามารถทำเป็นชิ้นงานตัวเปล่าได้ค่ะ ใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะปาเลือกใช้เป็นของตาละคังเบอร์ 2 หรือว่า 12 มิลนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบกันเลยค่ะ เรามาดูวิธีการทำนะคะ เริ่มต้นการทำค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว 29 นิ้วจำนวน 4 เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ ซึ่งในคลิปนี้ปาเลือกใช้สีริบบิ้นที่แตกต่างกันออกไปเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองนะคะ เรามาเริ่มพับกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆนำเส้นริบบิ้นมาเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทุกเส้นค่ะ จากนั้นค่ะ พับปลายริบบิ้น1ฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจาก1ฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ 3 เซนติเมตรค่ะ และต่อมานะคะ ตรงส่วนของมุมโค้งหรือว่ามุมพับนะคะ เราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มการทำฐาน 4 ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน 3 เส้น เหลือไว้ 1 เส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่ 1 จากนั้นเราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวขึ้นด้านบนทุกเส้นค่ะ และเมื่อเส้นที่ 1 ตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเส้นที่ 2 ค่ะ นำมาคล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 และสุดท้ายค่ะ เส้นที่ 4 นำมาคล้องเส้นที่ 3 โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่ 1 แล้วดึงปลายของเส้นที่ 3 ลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับทุกเส้นนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ฐาน 4 ในรูปแบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มการทำฐาน 8 โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนก่อนเท่านั้นของทุกมุมนะคะ เริ่มต้นการทำเส้นที่ 1 จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างค่ะ ให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวา เส้นที่ 2 ฝั่งขวา พับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นที่ 3 ด้านบน พับเฉียงลงมาด้านซ้ายล่าง และสุดท้ายเส้นฝั่งซ้ายค่ะ พับเฉียงลงมาด้านขวาล่าง แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงเส้นที่1ค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ฐาน8ในลักษณะนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมด4เส้น โดยเวียนจากขวาไปซ้ายค่ะ เริ่มต้นเส้นที่1ให้เพื่อนๆหยิบขึ้นมาค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรานะคะ ต่อไปเส้นที่2ค่ะ นำมาทับเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ทับ เส้นที่2และสุดท้ายเส้นที่4ทับ เส้นที่3เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่าง และจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน ทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบทั้ง4เส้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่1ค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดค่ะ ให้เพื่อนๆจับวางลงไปนะคะ และดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่2ค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ และต่อไปค่ะ เส้นที่3นะคะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดอีกเช่นเดิมค่ะ จับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ และสุดท้ายค่ะ เส้นที่4นะคะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดอีกเหมือนเดิมค่ะ จับวางลงไปเลยนะคะ และดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ และเมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ ต่อไปริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะเหลือ4เส้นเหมือนเดิม จากนั้นเราจะลดเส้นริบบิ้นให้เหลือเพียง3เส้นค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเลยค่ะ จับวางลงไปเลยนะคะ จากนั้น3เส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บ โดยเส้นที่1ในการสอดเก็บก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดอีกเช่นเดิมค่ะ ให้เพื่อนๆจับมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะ สอดปลายเส้นเข้าไปตรงช่องที่1จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือเส้นนี้นะคะ สอดปลายเส้นเข้าไปเลยนะคะ เมื่อปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ค่ะ และต่อไปเส้นที่2ในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับมาค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมนะคะ แล้วเบี่ยงออกทางช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะ และดึงให้กระชับ และสุดท้ายค่ะ เส้นที่3ในการสอดนะคะ ให้เพื่อนๆจับมาค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกทางช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะ และดึงให้กระชับ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ดึงให้กระชับค่ะ ค่อยๆไล่ดึงเก็บมุมหมุนวนไปค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นของเรากระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นกระจายเส้นริบบิ้นออกด้านข้างเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองนะคะ และขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรานะคะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่3ทางด้านซ้าย เริ่มทำกันเลยค่ะ ริบบิ้นเส้นที่เราจับค่ะ จากนั้นนับไปอีก3เส้นทางด้านซ้ายนะคะ เส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3พาดริบบิ้นเส้นที่1ลงไปหน้าเส้นที่3ที่นับ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำเวียนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบ5เส้นค่ะ ต่อไปเส้นที่2ค่ะ จับขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่3ทางด้านซ้ายอีกเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบเดียวกัน ต่อไปเส้นที่3ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ จับขึ้นมาด้านบน แล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่3ทางด้านซ้าย และเส้นที่4ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ จับขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่3ทางด้านซ้ายอีกเหมือนเดิม และสุดท้ายเส้นที่5ค่ะ ก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลยนะคะ และเมื่อเราพาดเส้นริบบิ้นลงไปจนครบทั้ง5เส้นแล้วนะคะ ต่อไปในส่วนของริบบิ้นที่อยู่ด้านบนนะคะ3เส้นตรงนี้เราจะทำการสอดเก็บ โดยเส้นที่1ในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุด ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น จากนั้นสอดปลายเส้นเข้าไปตรงช่องที่1จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปค่ะ สอดปลายเส้นเข้าไปเลยค่ะ เมื่อปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่2ในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกทางช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะ และดึงให้กระชับ และสุดท้ายค่ะ เส้นที่3ในการสอดนะคะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้นเหมือนเดิมเลยค่ะ สอดปลายเส้นเข้าไปตามแนวเส้นเดิม และเบี่ยงออกทางช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะ และดึงให้กระชับ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนำเหรียญมาเลยค่ะ เพื่อนๆจะใส่เหรียญในขั้นตอนตรงนี้ก็ได้นะคะ พร้อมปลาเลยก็ได้ หรือว่าจะใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายก็ได้นะคะ ตรงนี้ตามสะดวกค่ะ เมื่อใส่เหรียญเข้าไปแล้ว ดึงทุกเส้นให้กระชับค่ะ ค่อยๆไล่ดึงหมุนเก็บมุมไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าถ้าเราดึงกระชากแรงทีเดียวเลย จะทำให้แนวเส้นริบบิ้นของเรายับได้ค่ะ ต้องค่อยๆทำนะคะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นของเรากระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น เริ่มต้นการทำค่ะ ให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบน1เส้นเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรานะคะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ ให้เราสอดปลายเส้นเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ โดยการสอดลอดผ่าน3เส้นทางด้านขวาแบบนี้นะคะ เมื่อปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราจะทำเวียนไปทางด้านขวาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ จะเป็นการสอดลอดผ่านเข้าไปตามแนวเส้นเดิมนะคะ นะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับค่ะ เส้นต่อๆไปก็ทำในลักษณะเดียวกันเลยค่ะ และเมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น พร้อมกับจัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นเราก็จะเริ่มการทำกลีบดอกตรงกลางในรูปแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ เส้นที่1ค่ะ ให้เพื่อนๆหยิบมาค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวเราค่ะ จากนั้นนะคะริบบิ้นเส้นที่เราจับ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งคว่ำลงนะคะ ปลายเส้นจะชี้ลงด้านล่างแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ สอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตรงช่องที่2ทางด้านขวา วิธีการนับนะคะ ตรงนี้คือเส้นที่เราทำ จากนั้นนับไปอีก2ช่องทางด้านขวาค่ะ ช่องที่1 ช่องที่2ให้เพื่อนๆสอดปลายเส้นเข้าไปนะคะ บนเส้นที่2ที่เรานับค่ะ สอดเข้าไปตรงเส้นที่2ด้านบนนะคะ จากนั้นจะเป็นการสอดลอดผ่าน2เส้นทางด้านขวาค่ะ เนี่ยค่ะ เส้นที่เราสอดเข้ามา จากนั้นตรงส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเส้นที่1และเส้นที่2ทางด้านขวาแบบนี้ค่ะ สอดลอดผ่านเข้ามาในลักษณะนี้เราก็ดึงให้กระชับแค่พอประมาณนะคะ อย่าเพิ่งดึงแน่น เนี่ยค่ะ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นโค้งลงแบบนี้ค่ะ ถ้าเราดึงแน่นหรือว่าดึงให้กระชับจนเกินไปนะคะ เส้นต่อๆไปเราจะทำการสอดได้ยากค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่2เราก็เริ่มจากเส้นที่อยู่ทางด้านขวานะคะ วนมาทางด้านซ้ายเรื่อยๆค่ะ ริบบิ้นเส้นที่2ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ จับเส้นริบบิ้นโค้งคว่ำลงตามแนวเส้นเลยค่ะ แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่2ทางด้านขวาเหมือนเดิม ตรงส่วนนี้คือเส้นที่เราทำนะคะ จากนั้นนับอีก2ช่อง ช่องที่1 ช่องที่2 สอดปลายเส้นเข้าไปบนช่องที่2ที่นับ แล้วเป็นการสอดลอดผ่าน2เส้นทางด้านขวาค่ะ เนี่ยค่ะ ช่องที่เราสอดเข้ามานะคะ จากนั้นนับไปอีก2เส้นทางด้านขวา เส้นที่1 เส้นที่2 ปลายเส้นก็จะโผล่ชี้ลงด้านล่างแบบนี้ ดึงให้กระชับแค่พอประมาณค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นโค้งลงแบบนี้ค่ะ และเส้นต่อๆไปก็เหมือนเดิมค่ะ ทำในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ จนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ จะเป็นการสอดลอดผ่าน2เส้นทางด้านขวาแบบนี้นะคะ สังเกตปลายเส้นได้ง่ายๆค่ะ ปลายเส้นก็จะโผล่เวียนไปทางด้านซ้ายถัดกันไปทีละช่องทีละช่องจนกว่าจะครบทุกช่องนะคะ และเส้นสุดท้ายนะคะ ในส่วนของช่องที่สอดก็จะอยู่ด้านในสุดเลยค่ะ ก็สอดเข้าไปบนเส้นที่2ที่เรานับ แล้วก็สอดลอดผ่าน2เส้นทางด้านขวาอีกเหมือนเดิม เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น พร้อมกับจัดระยะกลีบดอกให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องดึงให้แน่นจนเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้มุมตรงกลางตรงนี้นะคะ ยับได้ ดึงแค่พอเบามือค่ะ เมื่อเราได้ระยะกลีบดอกที่เท่ากันแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น เริ่มต้นการทำค่ะ ให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้น จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเราค่ะ จากนั้นเส้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ ให้เราสอดปลายเส้นเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ โดยการสอดลอดผ่าน3เส้นทางด้านขวาอีกเหมือนเดิมนะคะ จะเป็นการทำเหมือนรอบที่ผ่านมาค่ะ แบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราทำเวียนไปทางด้านขวาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นของเรากระชับแล้วนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ตัดออกให้หมด โดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยนะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่ตรงส่วนของด้านหลังตรงนี้เลยค่ะ สอดเก็บเข้าไปตามแนวเส้นของเขาเลยนะคะ เหรียญของเราก็จะอยู่ด้านในเลยค่ะ และตรงส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้าค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ